แองกัส เอสโคฟิเอนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการครัวอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือในเรื่องของการปรับตำแหน่งการทำงานภายในครัวนะคะซึ่งชัชยาและจารึกนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยเขาได้เขียนหนังสือนะคะแล้วก็ได้กล่าวถึงแองกัส เอสโคฟิเอเนี่ยว่าเป็นเชฟที่มีโอกาสได้ทำงานนะคะในโรงแรมที่มีชื่อเสียงที่มีมีมีระบบการบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะแล้วเขาก็ได้มองเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายในครัวนั้นนะคะแล้วก็ด้วยเขาด้วยความที่เขาเป็นคนที่คิดค้นอะไรที่มันพัฒนาขึ้นอยู่เสมอนะคะเขาก็ได้ทำการปรับปรุงนะคะการครัวขั้นจริงจังนะคะโดยการที่สร้างระบบลำดับขั้นของการทำงานในครัวขึ้นมานะคะซึ่งสมัยก่อนเนี้ยเราอาจจะมักจะเห็นว่าสมัยก่อนนานๆเลยนะคะเราอาจจะไม่ไม่ได้เห็นว่าในครัวเนี้ยเขามีการแบ่งตำแหน่งกันอย่างชัดเจนนะคะอย่างเช่นปัจจุบันเนี้ยเรามองที่ครัวปกติทั่วไปนะคะอย่างเช่นในร้านอาหารที่เป็นรีสอร์ทเนี่ยเราก็มักจะเห็นว่าในในครัวเนี้ยก็จะมีอาหารหลากหลายชนิดนะคะเช่นอาหารประเภทข้าวอาหารประเภทผักประเภทต้มประเภทแกงใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะก็คือการที่เราจะต้องแบ่งหน้าที่ให้แต่ละคนให้ชัดเจนอย่างเช่นคนที่มีหน้าที่ผัดหรือแกงก็ควรต้องมีหน้าที่แค่ผัดหรือแกงนั่นเองส่วนคนที่มีหน้าที่เตรียมวัตถุดิบก็ควรจะเป็นคนอีกส่วนหนึ่งนะคะทั้งนี้เนี่ยเป็นการทำเป็นการวางระบบการทำงานที่ทำให้การทำงานนี้มีความรวดเร็วมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าลูกค้ามารอทานอาหารของเราเนี่ยเราจะต้องเสิร์ฟให้ทันเวลาเราไม่ควรปล่อยให้ลูกค้าเนี้ยรอนานจนเกินไปนะคะอย่างเช่นเราเข้าไปในร้านแล้วถ้าเรารออาหารประมาณสัก เกิน สิบห้า นาทีขึ้นไปเราก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเริ่มหงุดหงิดแล้วก็เริ่มมองหาว่าเอ๊ะเมื่อไหร่อาหารฉันจะออกมาใช่ไหมคะแสดงว่าร้านนั้นเนี่ยอาจจะยังมีการบริหารจัดการในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่หรือการแบ่งงานต่างๆเนี่ยยังไม่ชัดเจนพอนะคะทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าการที่ แองกัส เอสโคฟิเอเนี่ยเขาแบ่งลำดับการทำงานในครัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะซึ่งเขาได้ได้สร้างระบบตำแหน่งเชฟขึ้นมานะคะ คุณผู้ชมอาจจะยังไม่คุ้นเคยนะคะแต่ว่าถ้าเราได้ดูในนี้หรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มมีการให้ความรู้นะคะในเรื่องของตำแหน่งงานพวกนี้ค่ะออกมานะคะซึ่ง Angus Escoffier เนี่ยเขาก็ได้แบ่ง นะคะหัวหน้าหรือว่าแบ่งแผนกของครัวเนี่ยในแต่ละแผนกเนี่ยก็จะต้องมีหัวหน้าประจำแผนกนะคะซึ่งมีทั้งหมดเนี่ยห้าแผนกด้วยกันหรือว่าห้าตำแหน่งงานด้วยกันนะคะในครัวเรามาดูกันที่ตำแหน่งแรกนะคะนั่นก็คืออ่า garde-manger นะคะตัวนี้อ่านว่า garde-manger เช่นเดียวกันนะคะอย่างที่เราได้เกริ่นไปแล้วว่าต้นตำรับของวิชาการครัวมาจากฝรั่งเศสดังนั้นคำที่เราพบเห็นใน ตำแหน่งงานหรือในครัวต่างๆเนี่ยก็มักจะเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยเช่นกันค่ะ อันแรกนะคะ garde-manger นะคะ garde-manger มีหน้าที่อะไรนะคะ ก็คือจะมีหน้าที่เตรียมอาหารเย็น หรือถ้าใครทำงานในโรงแรมก็จะมักจะทราบกันดีว่าในโรงแรมจะต้องมีการเตรียมอาหารที่เรียกว่าอาหารครัวเย็นนะคะ อาหารครัวเย็นก็คือเป็นอาหารที่สามารถประกอบได้เลย แล้วก็สามารถทานได้โดยไม่ต้องไปผ่านความร้อนอีกนะคะ แต่วัตถุดิบที่นำมาใช้อาจจะเป็นการผ่านความร้อนแล้วก็สุกพร้อมบริโภคแล้วนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างอาหารครัวเย็นอย่างเช่นแซนด์วิชนะคะ แซนด์วิชเนี่ยคุณผู้คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเราไม่ได้มีการ เขาเรียกว่าเป็นการ สร้างทำแซนด์วิชขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เอาไปผ่านความร้อนอีกใช่ไหมคะ ยกเว้นเป็นแซนด์วิชกลุ่มที่เป็นแซนด์วิชอบหรือว่าแซนด์วิช ที่เอาไปเข้าเตาอบต่างๆนะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิชที่นำขนมปังมาแล้วก็ทาด้วยมากลุ่มมายองเนสหรือกลุ่มซอสแล้วก็วางกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะที่ปรุงสุกแล้วนะคะแล้วก็มีผักสดต่างๆประกบกันนะคะ อันนี้ก็สามารถทานได้เลยโดยไม่ต้องไปผ่านความร้อน หรือแม้กระทั่งเป็นกลุ่มของอาหารกลุ่ม appetizer หรือเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ ก็มักจะประกอบแล้วก็ทานได้เลยโดยไม่ต้องไปผ่านความร้อนอีกนะคะ ดังนั้นในคนที่ทำงานในกลุ่มของ ครัวเย็นนี้เนี่ยก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของ Food Safety ค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่า อาหารเนี่ยถ้าเกิดว่าสุกไม่พอหรือนำออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็คือมีความร้อนอุณหภูมิห้องเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มักจะก่อเชื้อที่เกิดอันตรายแก่ผู้บริโภคนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยจะต้องสะอาดแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เตรียมจะต้องไม่มีการปนเปื้อนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ครัวเย็นนะคะ หรือว่าเรียกว่า garde-manger นั่นเองนะคะ ตัวที่สองนะคะก็จะเรียกว่า entrée à médier นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้าเป็น step การบริการอาหารบ้านเราก็คือเรียกว่า entrée นั่นเองนะคะ entrée ก็คือมีการเตรียมอาหารประเภทผักแล้วก็อาหารประเภทแป้งนะคะ กลุ่มตัวนี้ก็จะนิยมเสิร์ฟก่อนซุปนะคะ หรือว่าเสิร์ฟก่อนอาหารจานหลักนั่นเองนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการเตรียมอาหารกลุ่มของผักแล้วก็แป้ง อย่างเช่นพวกกลุ่ม สลัดหรือว่าผักที่ไปผ่านความร้อน อย่างเช่นพวกกลุ่มคีตต่างๆนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มของ entrée à médier นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นภาษาฝรั่งเศสอีกเช่นกันนะคะ ส่วนตัวที่สามนะคะก็จะเรียกว่า ส่วนของ rôtisseur นะคะ rôtisseur ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ในการเตรียมอาหารประเภทย่างและทอดนะคะ ก็คือคุณมีหน้าที่ย่างคุณก็ย่างไป คุณมีหน้าที่ทอดก็ทอดไปนะคะ ส่วนย่างและทอดเสร็จแล้วคุณก็ส่งไปที่ครัวร้อนนะคะ ก็คือเพื่อที่จะไปประกอบเป็นอาหารจานหลัก หรือว่าเป็นอาหารจานต่างๆ ในการเสิร์ฟแล้วก็บริการผู้บริโภคนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มของ กลุ่มของ rôtisseur นะคะซึ่งเป็นการเตรียมอาหารประเภทย่างและทอดนะคะตัวที่สี่ค่ะถือว่ามีความสำคัญมากนะคะในครัวของอาหารตะวันตกนะคะก็คือกลุ่มของ saucier นะคะ saucier อาจจะฟังดูแบบ ชื่อเรียกยากนะคะมันก็คือกลุ่มของการทำซอสนั่นเองนะคะเป็นครัวซอสนะคะมีหน้าที่ในการเตรียมอาหารสองชนิดนะคะนั่นก็คือซอสและก็ซุปนะคะทำไมซอสและก็ซุปถึงมาอยู่รวมกันนะคะเป็นเพราะว่าการทำซอสแล้วก็การทำซุปเนี่ยจะมีวิธีการที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกันนะคะเริ่มต้นวัตถุดิบมาจากตัวเดียวกันกรรมวิธีเหมือนกันนะคะอย่างเช่นกลุ่มซอสของที่ต้องเพิ่มความเข้มข้นนะคะด้วยแป้งเนี่ยก็จะเรียกว่ารูเช่นเดียวกันนะคะก็คือแป้งนำมาผสมกับเนยตัวนี้ก็จะใช้ได้ทั้งตัวซอสแล้วก็ตัวซุปนะคะหรือแม้กระทั่งการทำซอสที่เป็นสมัยใหม่นะคะเรียกว่า purée sauce เนี่ยก็จะมีวิธีการทำที่เหมือนกันนะคะกับกลุ่มของซุปที่เป็นซุป purée นะคะก็คือการนำเอาธัญพืชนะคะหรือว่าผักที่มันสามารถเข้มข้นหรือว่าข้นหนืดด้วยตัวมันเองนะคะอย่างเช่นกลุ่มของถั่วธัญพืชกลุ่มของผักที่มีแป้งเป็นองค์ประกอบนะคะอย่างเช่น ฟักทองนะคะมันฝรั่งหรือผักชนิดต่างๆที่นำไปต้มเคี่ยวแล้วก็นำไปปั่นได้เนี่ยก็จะมีวิธีการเตรียมที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะสำหรับซุปและซอสข้อแตกต่างของซุปและซอสที่อยู่ในครัว saucier เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นซอสเนี่ยมันก็ต้องมีความข้นหนืดพอเหมาะที่จะสามารถเกาะแล้วก็เคลือบตัวอาหารที่จะเสิร์ฟได้นะคะแต่ถ้าเป็นตัวซุปมันก็ต้องสามารถมีความข้นเหลวได้เล็กน้อยนะคะนั่นก็คือสามารถซดได้นั่นเองคือสามารถทานได้แบบคล่องคอเพราะวัตถุประสงค์ของการทานซุปคือทานเพื่อให้มันมีความอบอุ่นต่อร่างกายแล้วก็มีความคล่องคอไม่ข้นหนืดเป็นตัวซอสนั่นเองนะคะวัตถุประสงค์ในการใช้งานของซอสและซุปก็จะแตกต่างกันแต่ขั้นตอนการเตรียมแล้วก็การทำเนี้ยจะมีความคล้ายคลึงกันนะคะดังนั้นเนี่ยกลุ่มของซอสและซุปจึงมาอยู่ในครัวเดียวกันนะคะก็คือเรียกว่า saucier นั่นเองค่ะตัวที่ห้านะคะก็คือเป็นกลุ่มของที่ขาดไม่ได้ก็คือกลุ่มของ pâtissier นะคะ pâtissier ตัวนี้ก็คือ pastry ต่างๆคำว่า pastry ต่างๆเนี่ยก็คือหมายถึงกลุ่มของขนมหวานนะคะ pastry เบเกอรี่ต่างๆนั่นเองที่จะใช้เสิร์ฟซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าใน ทั้งห้าแผนกหรือว่าห้ากลุ่มครัวเนี้ยก็สามารถทำอาหารที่มันเสิร์ฟได้เป็นขั้นตอนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของ appetizer entree ซุปอาหารจานหลักแล้วก็ขนมหวานนั่นเองนะคะดังนั้นเมื่อ เขามีการแบ่งครัวหรือแบ่งแผนกออกเป็นทั้งห้าแผนกแล้วเนี่ยแต่ละคนก็จะต้องมีหน้าที่ของตัวเองแล้วก็มีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ในแต่ละครัวเนี่ยก็จะมีหัวหน้านะคะในการที่ประจำแผนกต่างๆนี้อยู่นะคะเพื่อเป็นการควบคุมการทำงานของ คนที่ทำงานอยู่ในแต่ละฝ่ายต่างๆนั่นเองนะคะซึ่ง กลุ่มครัวเหล่านี้นะคะเมื่อประกอบกันแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะ ทำหน้าที่ประกอบอาหารได้ขึ้นมานะคะก็จะทำให้การทำงานเนี้ยรวดเร็วขึ้นแล้วก็เมื่อเกิดการผิดพลาดตรงจุดไหนเนี่ยเราจะสามารถกลับไป recheck ได้ทันทีนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นการ ทำซอสถ้าเกิดว่ารสชาติมันผิดปกติเนี่ยเราก็จะสามารถตีกลับมาในครัวได้ว่ากลุ่มของซอสเนี่ยมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างนั่นเองนะคะ ถัดไปนะคะเราก็จะมาดูในเรื่องของเมื่อกี้เราดูในเรื่องของการแบ่งตำแหน่งการทำงานในครัวแล้วใช่ไหมคะทีนี้ตำแหน่งการทำงานในรีสอร์ทหรือในโรงแรมเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันนะคะอันดับแรกนะคะในร้านอาหารหรือว่าในในครัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะต้องมีผู้จัดการฝ่ายอาหารและเครื่องดื่มนะคะเป็นตำแหน่งที่จะต้องคอยควบคุมดูแลนะคะควบคุมการผลิตควบคุมอาหารการบริการต่างๆคือเป็นเฮดใหญ่นะคะในการที่จะดูแลทางเรื่องของอาหารแล้วก็บริการแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนะคะส่วนอันที่สองนะคะก็จะเรียกว่าเป็น Head Chef นะคะหรือเรียกว่า Executive Chef นั่นเอง Head Chef หรือ Executive Chef เนี่ยจะต้องมีความสามารถค่อนข้างมากสามารถควบคุมการทำงานในครัวได้ทั้งหมดนะคะปกติแล้วเนี่ย Head Chef หรือ Executive Chef เนี่ยจะไม่นิยมลงมาประกอบอาหารด้วยตนเองนะคะเพราะว่าหน้าที่ของเขาหลักๆคือควบคุมคุณภาพคิดค้นสูตรใหม่ๆขึ้นมานะคะแล้วก็มีหน้าที่ในการทดลองสูตรหรือให้ไอเดียต่างๆนะคะในแต่ละครัวในการที่จะประกอบอาหารหรือคิดอาหารใหม่ๆขึ้นมาสำหรับ ในโรงแรมหรือว่าในรีสอร์ทนั้นๆนะคะสามนะคะเป็นในเรื่องของ sous chef นะคะหลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินคำว่า sous chef คำว่า sous chef นะคะ sous ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยแปลว่ารองดังนั้น sous chef ก็แปลว่ารองลงมาจากเชฟนั่นเองนะคะนั่นก็คือผู้ช่วยผู้ช่วยเชฟหรือว่าเรียกว่ารองจากเชฟอีกทีนะคะอันนี้ก็จะทำหน้าที่ในการที่จะคอยช่วยเหลือคอย support นะคะแล้วก็ดูแลบางอย่างแทนเชฟนั่นเองค่ะสี่นะคะก็คือหัวหน้าครัวนะคะเราเรียกว่า chef de partie นะคะ chef de partie ก็จะประจำอยู่ตามแผนกต่างๆนะคะที่จะคอยควบคุมดูแลการผลิตให้ได้มาตรฐานแล้วก็หากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะ chef de partie ก็ต้องมีหน้าที่ในการแก้ไขนะคะในแต่ละแผนกซึ่ง chef de partie เนี้ยก็จะมีประจำอยู่ตามแผนกต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นครัวทั่วไปนะคะที่ในปัจจุบันนี้เนี่ยได้นำแนวคิดของ Angus Escoffier นะคะมาใช้ในการ แบ่งครัวนะคะซึ่งก็จะเนื้อหาก็จะคล้ายกับที่ได้เกริ่นไปในการแบ่งครัวห้าครัวของ Angus Escoffier นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตำแหน่งต่างๆที่รองลงมานะคะก็คือกุ๊กนะคะหรือว่าเชฟนะคะแล้วก็ถัดลงมาก็จะเป็น commis นะคะ commis หรืออ่านว่า commis นะคะ commis chef ก็คือเป็นเป็นผู้ช่วยเชฟอีกทีหนึ่งนะคะหรืออันที่เจ็ดนะคะอันนี้ก็จะนิยมมากในบ้านเราก็คือในบ้านเราเนี้ยมีโรงเรียนสอนประกอบทำอาหารค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งในมหาวิทยาลัยนะคะก็เปิดคณะเกี่ยวกับการประกอบอาหารขึ้นมาดังนั้นการที่จะส่งเสริมให้นักศึกษาหรือว่านักเรียนเชฟเนี่ยมีความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็มักจะส่งไปฝึกงานนะคะซึ่งเด็กกลุ่มนี้เนี่ยในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีค่อนข้างเยอะที่เดิน walk in หรือว่าติดต่อเข้าไปตามโรงแรมต่างๆเพื่อที่จะขอเข้าไปฝึกงานหรือว่าเป็น trainee chef นั่นเองนะคะคือเป็นเด็กฝึกงานหรือแม้กระทั่งเด็กที่เตรียมพร้อมที่จะเข้ามาปฏิบัติงานจริงเขาก็จะให้อยู่ในตำแหน่งนี้ก่อนนะคะก็คือ trainee chef นั่นเองนะคะก็คือฝึกหัดก่อนแล้วคุณค่อยเลื่อนตำแหน่งขึ้นมานะคะคือไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะอันที่แปดนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลยการทำงานในครัวนะคะ การทำงานในครัวเนี่ย การทำความสะอาดหรือว่าการเช็คความสะอาดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะดังนั้นคนที่มีหน้าที่ในครัวนะคะหรือบางครั้งเราเรียกว่าสจวตนั่นเองนะคะก็คือคุณมีหน้าที่ล้างคุณมีหน้าที่ขัดคุณมีหน้าที่เคลียร์สิ่งต่างๆที่เชฟหรือกุ๊กหรืออะไรต่างๆในครัวเนี้ยเขาได้ทำไว้คุณก็ต้องมีหน้าที่ในการเก็บล้างนะคะอย่าลืมว่าแต่ละคนมีหน้าที่ของตัวเองนะคะทุกคนก็คือจะปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองไม่มีใครทำงานตั้งแต่ต้น ต้นทางจนจนจบนะคะก็คือหมายความว่าแต่ละคนเนี่ยเขาจะมี section ของตัวเองแล้วก็มีมีหน้าที่เป็นของตัวเองก็ต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองนั้นให้ดีที่สุดในในแต่ละครัวนั่นเองค่ะเพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคนะคะได้รับการบริการที่ได้รับความพึงพอใจสูงที่สุดนั่นเองค่ะ